หวานตรงนี้ครับผม
จะกลับแล้วเหรอ
ไม่กลับพี่
เอ้ยวันนี้วันนี้ไปพักแรมเอ้าขึ้น
เอ้าเพื่อได้กินหมด
วันนี้มีงานเหรอ
สี่สิบบาท
มีงานไหมวันเนี้ย
เหนื่อย
วันนี้มีงานต่อใช่ไหม
ผามือได้ ผามือไปได้ ผามือเป็นยังไงคะลุง
หนูแบมือมือ เออนี่แหละ
แล้วทำไงต่อ
ลูก
อ๋อแบบนี้เหรอคะ
ลูก เอาหนีบ้าออกไกลๆพ่อหน่อย
นี่ไง
นั่น
เอาแต่เงินรางวัลแหม่ เอาแต่เงินรางวัลแหม่ เนาะมีบุรีมีตะกร้อเตะ
เตะตะกร้อ มีมีตะกร้อผมยาว
มีตะกร้อ
ต้องมีตะกร้อผมยาว
ลงเลยค่ะน้องสาวน้องสาวกันโลก โอ้ยขอโทษค่ะแม่ไม่ใส่กางเกง
ป้าผมยังจงเดิม
ลุง ลุง เอากล้องออกไปเลย
หวานตรงนี้ครับผม
จะกลับแล้วเหรอ
ไม่กลับพี่
เอ้ยวันนี้วันนี้ไปพักแรมเอ้าขึ้น
เอ้าเพื่อได้กินหมด
วันนี้มีงานเหรอ
สี่สิบบาท
มีงานไหมวันเนี้ย
เหนื่อย
วันนี้มีงานต่อใช่ไหม
ผามือได้ ผามือไปได้ ผามือเป็นยังไงคะลุง
หนูแบมือมือ เออนี่แหละ
แล้วทำไงต่อ
ลูก
อ๋อแบบนี้เหรอคะ
ลูก เอาหนีบ้าออกไกลๆพ่อหน่อย
นี่ไง